สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Step2Day Daily EP 1 ครับ วันนี้ขอเสนอตอน 1490 โลกต้องจารึก ความเจ็บปวด และความพ่ายแพ้อย่างยับเยินในฟุตบอลแมตช์นี้ ถือเป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำของสโมสรครับ แต่เมื่อลองย้อนดูสถิติการพ่ายแพ้แบบยับเยินที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอล มันน่าตกใจขนาดที่ไม่น่าจะมีทีมไหนๆอยากทำหรือทำลายสถิตินี้อีกแล้วครับ นั่นคือแมตช์ฟุตบอลแห่งชาติของประเทศมาดากัสการ์ครับ เมื่อปีคริสตศักราช 2002 ระหว่าง AS Adema กับ SOE ครับ ผมขออนุญาตเรียกตัวย่อนะครับ เราไปเข้าเรื่องกันเลยครับ ทีม AS Adema เอาชนะไปได้ถึง 149 ประตู เฉลี่ยแล้วยิงได้ประมาณ 1.6 ลูกต่อนาทีกันเลยนะครับ การยิงประตูได้มากขนาดนี้ไม่ใช่เพราะความแตกต่างหรือทักษะในการเล่นของนักเตะแต่อย่างใดครับ เพราะเมื่อ 2 เกมให้หลังทีม SOE ได้มีการกล่าวอ้างว่า พวกเขาจะต้องเจอกับกรรมการที่ตัดสินค่อนข้างเอ็นเอียงและไม่เป็นธรรม พยายามทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ ไม่ว่าจะเป็นลูกฟาวล์ที่ดูไม่สมเหตุสมผล แถมยังเพิกเฉยต่อการทำฟาวล์ขั้นรุนแรงจากทีมตรงข้าม มิหนำซ้ำยังตัดสินใจให้จุดโทษกับฝ่ายตรงข้ามแบบง่ายๆ และเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับ เพราะนัดแห่งประวัติศาสตร์ของทีม SOE ต้องมาพบเจอกับกรรมการชุดเดิมครับ และเมื่อเสียงนกหวีดนั้นดังขึ้น หลังจากเริ่มเกมเพียงไม่กี่นาที พวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่ากรรมการต้องการมอบชัยชนะให้ทีม AS Adema และนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้โค้ชผู้คุมทีมของ SOE ตะโกนแบบสุดเสียงกับนักเตะในทีมของเขาว่า ให้พวกเขานั้นยิงเข้าประตูตัวเองให้ได้มากที่สุดครับ และนักเตะทุกคนก็พร้อมและตกลงปรงใจเหมือนนัดกันมาแล้ว โดยที่พวกเขาต่างหาจังหวะยิงเข้าประตูตัวเองให้ได้มากที่สุด พวกเขายอมทำลายสโมสรครับ เพียงเพื่อที่จะประท้วงความไม่เป็นธรรมต่อกรรมการชุดนี้ หลังจากที่พวกเขายิงเข้าประตูตัวเองครับ ก็กลับมาเขี่ยบอลนอกสนาม แล้วก็เลี้ยงวนไปวนมา ยิงเข้าประตูตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือสิ่งที่พวกเขายินดีที่จะทำตลอดการแข่งขันครับท่ามกลางเสียงต่อว่าของท่านผู้ชมบางส่วน แต่ก็มีบางส่วนที่ชอบและส่งเสียงเฮให้หลังครับ ส่วนผู้เล่นของทีม AS Adema สำหรับเกมนี้ก็แทบไม่ได้แตะลูกฟุตบอลเลยครับ เมื่อ 90 นาทีแห่งความหายนะนี้จบลง พวกเขาถล่มประตูตัวเองไปถึง 149 ประตูครับ เมื่อการแข่งขันครั้งนี้จบลง ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งมาดากัสการ์มีคำสั่งแบนโค้ชของทีม SOE ด้วยเวลา 3 ปีครับ และยังสั่งแบนผู้เล่นอีก 4 ราย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือกัปตันทีมชาติของมาดากัสการ์ครับ แม้สถิติครั้งนี้จะไม่ค่อยน่าจดจำครับ แต่ทางสมาคมฟุตบอลและกินเนสบุ๊กก็รับรองผลฟุตบอลเกมนี้ และมันก็กลายเป็นสถิติที่ไม่น่าจะมีใครอยากทำลายอีกตลอดไปครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Step2Day Daily ด้วยนะครับ นอกจากทีเด็ดเรายังมีสาระและเกร็ดความรู้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันทุกวันนะครับ